ครับสำหรับคนทำงานหน้างาน อันที่หนึ่ง คนไข้ส่วนใหญ่ เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะครับก็คือเสียชีวิตกันมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับอันนี้คือตัวเลขที่เราเห็นรายวันนะฮะแต่ยังมีคนไข้อีกหลายคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจที่แพทย์กำลังพยายามช่วยทุกๆวันทุกๆเวลาแต่ลึกๆแพทย์เขารู้อยู่แล้วว่าไม่น่าจะไปได้ไกลยังมีอีกเยอะนะครับ ผมเองก็มีคนไข้ ที่ผ่านมานะครับสองอาทิตย์ผู้สูงอายุเลยนะฮะล็อตหลังสองอาทิตย์เป็นผู้สูงอายุเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผมนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เออ น่าเสียดายตรงที่ว่าผู้สูงอายุที่เสียไปเนี่ย ช่วยมาเกือบสามอาทิตย์บางคนเกือบเดือนนะครับ งั้นสถานการณ์ที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย เรารู้อยู่แล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่ดุมากขึ้นเรื่อยๆลงปอดง่ายนะครับแต่ผมพูดในฐานะคนหน้างานมากที่สุดนะฮะ มันไม่ใช่รักษาจบแบบช็อตเดียวเหมือนสมัยก่อน และรอกแรกๆหรือช่วงสงกรานต์เนี่ย คนไข้เหล่านี้เนี่ยเราใช้สูตรอะไรสูตรหนึ่ง อยู่กับเราประมาณสิบวันสิบสี่วันก็กลับบ้านแม้กระทั่งผู้สูงอายุนะครับ ต่อมาเนี่ย สูตรเดียวกันเริ่มเอาไม่ได้ ใช้เวลานานขึ้นอ่ะขยับขึ้นไปสองอาทิตย์สองอาทิตย์ครึ่งสามอาทิตย์ก็กลับบ้านได้ หลายคนคนไข้ผมที่ฟังอยู่ก็น่าจะเห็นด้วย คนไข้ที่กลับได้เนี่ยในอาทิตย์หลังๆก็มักจะต้องกลับมา follow เพราะมีปอดอักเสบยังคงหลงเหลืออยู่นะครับก็ต้องนัดมาติดตามหรือปรับยา คนไข้หลายคนที่กลับไปแล้วผ่านไปได้ อาทิตย์สองอาทิตย์บางรายก็แอดมิดใหม่นะครับปอดอักเสบอีกรอบหนึ่งก็ต้องฉีดยานะฮะ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราเจอคือว่าคนไข้ที่รักษาแม้กระทั่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์ เข้าอาทิตย์ที่สี่แล้วครับ ถอยยาก็กลับมากำเริบใหม่ การอักเสบในปอดก็ยังมีการ active อยู่คือถอยยาไม่ค่อยได้ หรือสองเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนติดเชื้อในกระแสเลือดติดเชื้อในปอด หรือสาม ปัญหาอื่นๆเช่นที่เราเจอนะฮะปอดมันถูกทำลายจนกลายเป็น รังผึ้งหรือเราเรียกว่าเป็นเป็นลูกโป่งนะฮะทำให้เกิดภาวะปอดแตกปอดรั่วอันนี้เจอมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับแล้วก็สุดท้ายคือพังผืดปอดต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลา นั้นทั้งหมดต้องการให้เห็นว่า ตอนนี้เราไม่ใช่ดีลกับโรค อย่างเดียวละเรากำลังดีลกับภาวะแทรกซ้อนของโรคที่มันใช้แรงใช้ทรัพยากรและใช้เวลาค่อนข้างมาก ปัจจุบันยาบางตัวเริ่มหมดแล้วนะครับ คนไข้ที่ใส่ช่อช่วยหายใจเนี่ยผมจะต้องใช้ยานอนหลับชนิดหนึ่งเราเรียกดอมิกุ้ม ล่าสุดสองวันนี้คือ ประกาศแล้วนะครับว่าขาดตลาดหมด นะครับแพทย์เราต้องเอายาตัวอื่นมาใช้ไม่รู้จะได้ชุดใหม่เมื่อไหร่ เหนื่อยมากนะครับพูดได้ เต็มปากเลยนะครับว่า หลังๆแพทย์เราเองหลายคนก็ลึกๆก็ท้อแล้วนะครับแล้วก็เริ่มไม่ไหวเหมือนกัน สี่เดือนติดต่อกันนะครับก็ ก็เริ่มท้อนะครับบวกกับสถานการณ์การเมืองจุกจิกนะครับ ก็ยิ่งกระตุ้นอารมณ์ให้เราเสียความรู้สึกเอานะผมขอไม่พูดตรงนั้น วันนี้ตั้งใจจะมาพูดว่า ผมไม่รู้อาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงนะครับแต่ขอเป็นคลิปที่ ผมขอพูดแข็งนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ไม่อดตายก็ป่วยตาย นะครับ อันนี้ขอขออนุญาตขอโทษนะครับใช้คำอย่างนี้นะไม่อดตายก็ป่วยตาย เพราะว่าถ้าเรา <coughs> ยังออกมา เป็นเป็นกลุ่มใหญ่อยู่ นะฮะ ยังไงก็หยุดไม่ได้ครับคนหนึ่งติดมันแพร่กระจายไปอีกสี่คนได้เร็วมากสี่คนก็ อีกสิบหกคนมันเป็นห่วงโซ่ที่เร็วมากนะครับ มันแพร่เร็วมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ตราบใดที่มนุษย์ยังออกมาใช้ชีวิตอยู่มัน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 ยากครับมันยากมากๆเลย ต้องยอมรับว่าวัคซีนเราไม่ทันเราช้า นะครับผมรู้สึกนะฮะมุมมองของผมคือมันช้ามาก มันเราไม่สามารถฉีดให้กับหมู่มากในช่วงที่บ้านเมืองเราสงบเราไม่ได้ทยอยฉีดตอนนั้น เรามาเล่นเกมตามตอนมันเริ่มติดแล้วเริ่มไล่ฉีดเนี่ยมันไม่ทัน ไปที่มีตลาดคนยังหนาแน่นอยู่เลยครับ คนยังตักบาตร ยืนกันต่อกันเป็นแถวอยู่เลยฮะ ไม่รู้จะทำยังไงผมก็ไม่รู้ว่า คนไม่เข้าใจหรือว่า คนยังหลวมอยู่ว่า มันแค่ต้องการเสี้ยววินาทีเดียวนะที่คุณเผลอแล้วคุณจะติด นะครับถ้ากันอยู่ในในกลุ่มที่มิดชิดอย่างนี้ยังไงก็เพิ่มความเสี่ยง งั้นผมคิดว่าถ้าในสองอาทิตย์ข้างหน้าถ้าเรากักตัวหรือเราอยู่บ้านได้ อันนี้คุณก็ต้องงัดกับที่บริหารที่ทำงานของคุณละยังไงก็ต้องส่วนตัวผมเลยนะครับยังไงอยู่บ้านเลยครับ ยังไงอยู่บ้าน ไม่ต้องออกมาเลยครับถ้าออกมาก็เท่าที่จำเป็นแล้วเข้าเข้ากลับบ้าน ผมไม่รู้ว่าล็อกดาวน์กลางดึกมันจะช่วยได้แค่ไหนมุมมองของผมนะ เพราะว่าการระบาดมันไม่ได้เลือกเวลาไม่ได้เลือกกลางคืนไม่ได้เลือกตอนเช้า ผมไม่รู้ว่า รถไฟฟ้านี่เขาเป็นแหล่งหรือเปล่า นะฮะ รถเมล์รถป๊อกแป๊กเรือ ถ้าคนยังสัญจรกันเป็นหมู่อยู่ยังไงเราก็ break cycle ไม่ได้ ทีนี้ถามว่าแล้วชาวบ้านจะเอาอะไรกินอันนี้ผมตอบไม่ได้เลยจริงๆก็ลองแต่ละครัวเรือนก็ลองไปคิดดูว่าจะมีวิธียังไง ให้เราอยู่ในบ้านมากที่สุด แล้วก็ถึงแม้ถ้าจะออกไปทำงานเราจะดีไซน์ยังไงคุณต้องคิดแล้วล่ะตอนนี้มันไม่มีใครช่วยคุณได้ล่ะเอาจริงๆนะ รัฐบาล เขาก็คงทำของเขาสาธารณสุขก็คงทำแต่ว่า ในระดับตัวบุคคลเขาจะลงมาช่วยคุณได้ยังไง คนเขาก็ไม่พอ หมอเองยังไม่พอเลยจะมาให้จัดระเบียบชาวบ้านได้ยังไงไม่ได้หรอกครับหลายประเทศที่ฉีดวัคซีนไปแล้วอ่ะมาดูอิสราเอลเป็นตัวอย่างเลยนะฮะ อิสราเอลเขาก็ปลดหน้ากากใช่ไหมฮะเขาฉีดวัคซีนเร็วมาก เขาผ่าน first wave second wave นะฮะเขาดีมากเลยเขาก็คุมลงมาได้ จนกระทั่งเขาฉีดเยอะจนอัตราการติดเชื้อนี่น้อยมาก แต่เกิดอะไรขึ้นฮะเดลต้าระบาดจริงไหมครับเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยคนกลับมาติดเดลต้าใหม่เขาก็ต้องฉีดวัคซีนเร่งฉีดวัคซีนใหม่ฉีดในประชากรวัยรุ่นมากขึ้น นะฮะ แต่สิ่งที่เขาเจอคืออะไรฮะ ถึงแม้จะติดเดลต้าแต่ความรุนแรงน้อยมากเลยนะครับแทบจะไม่มีเลย ผู้ป่วยที่ต้องเสียชีวิตหรือนอน ไอ ซี ยู น้อยมากนะครับ เห็นไหมครับการฉีดวัคซีนที่ถูกเวลา และก่อนที่จะมีการระบาดสำคัญแค่ไหน งั้นไงก็ต้องเร่งฉีดนะผมว่าใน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 ภาคของรัฐเนี่ย เร่งฉีดวัคซีนเพราะว่าไม่ใช่ฉีดเข็มแรกแล้วจะมีภูมิเลยก็ไม่ใช่ ก็ต้องรอสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือน ยิ่งถ้าฉีดเอ่อแอสตราก็ต้องรอกระตุ้นที่สามเดือนใช่ไหมครับ งั้นหลายคนฉีดเข็มแรกแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนผมเนี่ยฉีดเพิ่งฉีดเข็มแรกจะไปตีแบดละจะไปรวมกลุ่มกันละมันก็ แสดงให้เห็นว่าคนมันไม่เข้าใจหรือคนมันมักง่ายหรือคนมัน ไม่รู้อะผมผมไม่รู้จะใช้คำอะไรดีนะ ถ้ามันไม่เจอกับคนใกล้ตัวเขาจะไม่รู้เลยว่าเอ้ยมันจริงๆมันน่าเป็นห่วงแค่ไหน สำหรับผมนะฮะชาวบ้าน ที่อยู่ต่างจังหวัดผมว่าโอกาสติดอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าต่างจังหวัดเราอยู่กันแบบห่างๆใช่ไหมครับแต่เราก็อย่าไปเผลอรวมตัวกันละกัน คนกรุงเทพสิน่าเป็นห่วงเพราะว่าเป็นสังคมที่เราใช้ พื้นที่จำกัดเดินทางก็สนิทกันมากชิดกันมากนะฮะ ตอนนี้เตียงก็เต็ม นะฮะที่ไหนก็แอดมิดลำบากบางที่ก็นอนมาถึง หน้าโรงพยาบาลเลย ก็เป็นภาพที่ไม่สวยนะครับอย่างนั้นมีคนถามผมมาว่ามันจะจบยังไง ผมก็ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ จะให้จบสวยหรือจบแบบไม่สวย ถ้าจบแบบไม่สวยก็คือจะต้องมีคนเสียชีวิตอีกเยอะจะต้องมี ทุพพลภาพอีกเยอะ แต่ถ้าจะจบสวยเนี่ยวิธีเดียวตอนนี้เลยนะถ้าจะจบสวยนะฮะ เราช่วยกันล็อกดาวน์ตัวเอง ช่วยกันล็อกดาวน์ตัวเองสองอาทิตย์เนี่ย ช่วยกันล็อกดาวน์เลยฮะ รัฐบาลเร่งฉีดวัคซีนเอาวัคซีนคุณภาพเข้ามา หมอด่านหน้าต้องฉีดวัคซีนดีๆให้เขามุมมองผมนะครับ เพราะว่าหมอหนึ่งคนโดยเฉพาะหมอที่ดูแลคนไข้โควิดด่านหน้านะฮะด่านหน้าสุดเลยนะฮะ หนึ่งคนสามารถช่วยชีวิตได้เป็นร้อยนะครับ คิดดูแค่นี้ คุณฉีดหนึ่งคนคุณสามารถช่วยชีวิตได้อีกร้อย มีหมอปอดหรือหมอที่อยู่ด่านหน้าสักกี่คนล่ะ แล้วเขาช่วยได้อีกกี่ร้อยล่ะแต่ละวัน อาทิตย์นี้ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้นะเพราะว่า ไม่มีอารมณ์จริงๆเลยดูจากตัวเลขแล้วคาดคะเนแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ย ดูจากสถานการณ์ล็อกดาวน์ ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่แค่ไหนนะผมก็เลยคิดว่าประชาชนต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะตอนนี้ ช่วยกันล็อกดาวน์วิธีเดียวที่ผมเห็นว่าสองอาทิตย์ข้างหน้าจะดึงตัวเลขลงได้ นะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ